สวัสดีค่ะ พบกับป้าซ่ากินเซี่ยวมาอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็ยังอยู่บ้านอยู่เหมือนเดิม มาแก้ไขปัญหาของออมชมพู ใบยังม้วนหงิกนะคะ ใบไม่คลี่นะคะ แล้วก็ได้ความรู้จาก YouTube ช่องมือเย็นนะคะ มือเย็นสเตอริโอ ให้ความรู้ดีมากเลยค่ะ ยายก็ ป้าก็จะมาแก้ไข สิ่งแรกคือเปลี่ยนกระถางเปลี่ยนดินนะคะ ไม่ใช่เปลี่ยนกระถาง เปลี่ยนดินเฉยๆค่ะ ดูว่าจากสาเหตุอะไร ต้นไม้ถึงยอดที่งอกมาหงิกงอ แต่นี้จะเป็นไม้เลื้อยแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ไม้เลื้อยนี่จะเป็นรูปคล้ายพญานาค โอ้โห สาธุ ถ้าเป็นรูปพญานาคจริงๆ สวยงามมากค่ะ ไม่ยอมคลี่ค่ะ ใบต่อไปต่อไปก็แทงซ้อนกันอยู่ คุณป้าก็เลยต้องยอมถอด กระถางดูการเดินรากต่างๆว่า เดินรากดีไหม รากสดใสไหมนะคะตอนนี้ก็มีเด็กแซว ติดเหลืองค่ะ <laughs> ติดเหลือง <laughs> ลันลาอยากแจม อันนี้เป็นต้นไม้อย่าเพิ่งแจมคุณยาย นะคะ แยกแล้วค่ะ ดึงรากมาดู นี่ค่ะจะได้ราก รากเต็มนะคะ รากก็เดินดี ไม่น่ามีปัญหาอะไร เขาก็ใช้วัสดุกาบมะพร้าวเป็นส่วนใหญ่นะคะ อันนี้คุณป้าก็คิดว่าเราจะตัดรากทิ้งดีไหม ลืมดูว่า เขาสอนว่าอย่างไร จำแต่ว่าดิน แล้วก็ใส่ปุ๋ย ปุ๋ยนี่คุณยายก็ใส่ดะอยู่แล้ว 13 ก็มี ปุ๋ยขี้ไก่ก็มี เจอปุ๋ยอินทรีย์ก็ใส่นะคะ จะมากไปหรือเปล่าก็ไม่รู้ ไม่มากค่ะ ใส่นิดหน่อย แต่เพียงแต่ว่าอันนี้อยู่ในห้องกระจกนะคะ ฟอร์มก็สวยก็เลยซื้อมา แทนต้นเก่าต้นเก่าเกือบตายแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ฟื้นแล้ว ใบหงิกเหมือนกัน ก็ปลูกใหม่อีกเหมือนกัน ก็หงิกหงิกอะค่ะ เดี๋ยวเขาดูสักพักหนึ่ง ว่างๆจะเอามา แยกอีกที อันนี้แยกไม่ได้ค่ะ ได้แต่ตัดยอด ยอดพญานาค <laughs> ยอดพญานาค ยอดใบหงิกใบงอออกก่อนนะคะ อันนี้สวยนะคะเนี่ย แล้วก็อันนี้ก็น่าจะแยกอีกอันนึง เพื่อจะได้ไม่ต้องติดเชื้อโรคกันนะคะ ก็กลายจะเป็น3ต้น ตัดดีไหมเนาะ รากมันยังออกนิดเดียว แล้วยอดข้างนอกอ่ะ มันจะดีจะคืนดีไหม เสียดายค่ะ เสียดายมากๆเลย เอาไงดีอ่ะ ตัดก็ตัด ตัดไปเลยป้า ใจถึง โอ้ สงสารอีกแล้ว ดูยอดสิคะ เหมือนพญานาคจริงๆ เอาไว้ก่อน เอายังไงดีอ่ะ คุณป้าก็ งงกับชีวิตขอปลูกต้นที่สวยก่อน อันนี้ก็รากเยอะจะตัดทิ้งดีไม่ดี ก็ยังคิดอยู่ ตัดบ้างก็ได้นะ นิดหน่อย ที่มันคล้ายๆกับมัน จะเป็นรากตายนะคะ ส่วนรากที่เดินยาวแล้วก็คงจะเก็บไว้อะ รากสีขาวๆอะ โอ้ย คนรักต้นไม้นี่ ใบ รากนี่ไม่อยากจะตัดเลย เพราะว่าชีวิต ทุกวันนี้ก็เฝ้าแต่ดู ว่าเมื่อไหร่จะออกใบแต่ละใบจะงามกี่เซน กี่เซนต้นจะสูงกี่เซน นับใบกันเลยค่ะ กว่าจะได้ถึงขนาดนี้ก็ใช้เวลาหลายเดือนนะคะ ลองวางดู แล้วก็ หา ดินเปลี่ยนดินใหม่ นี่ก็ดินใหม่นะคะ ที่มีกาบมะพร้าวแกบ และดิน ผสมกันนะคะ อย่างละส่วน ก็หมักนานแล้วค่ะ หลายเดือนแล้ว ถ้าอันนี้ตายก็ไม่มี ดินจะปลูกแล้วค่ะ เดี๋ยวจะใส่ปุ๋ยใหม่อีกทีหนึ่งนะคะ ปุ๋ยเร่งดอกค่ะ 12 25 อะไรเนี่ยค่ะ เดี๋ยวดูที่ถุงนะคะ มันจะมี 13 13 แล้วก็ 12 25 อะไรตัวท้ายจำไม่ได้ เนี่ยค่ะ คุณ <laughs> ยาย คุณป้าลืม นึกว่าตัวไอ้นั่น ไส้เดือน แต่แท้มันก็คือ เส้นด้ายที่เขาโยง ให้มาจุ่ม นะคะ ให้มาจุ่ม ในถังน้ำนะคะก็จะมี รุ่นใหม่นี้กระถาง แบบใหม่สามารถที่จะดูด เราไม่ต้องรดน้ำต้นไม้ ได้เป็นอาทิตย์ค่ะคนที่ไปต่างจังหวัดหรือไม่ค่อยมีเวลาได้ปลูก ได้ดูแลต้นไม้ก็สามารถใช้ กระถาง แบบใหม่นี้ได้ค่ะ อันนี้ใส่แล้วนะคะ ค่ะ รากเยอะจริงๆคุณยายคุณป้าก็ ลำบากใจไม่รู้ว่า ต่อไปมันก็ยังเป็นกระถางเล็กไปอีกหรือเปล่า ต้องหากระถางเล็กกระถางใหญ่อีกสักนิดหนึ่งนะคะเดี๋ยวต้องไปหาซื้อค่ะ นี่ก็เตรียมตัวจะไปข้างนอกแต่ก็ห่วงต้นไม้ ดูคลิปเมื่อคืนแล้วก็ นึกถึง เราต้องจัดการอะไรสักอย่างหนึ่งก่อนที่มันจะสายเกินไป ค่ะตอนนี้ก็ ไล่ตัด รากที่ ไม่สวยออกแล้วนะคะ มันก็สวยทั้งนั้นแหละค่ะ ไม่รู้จะทำยังไงดีนะคะ เดี๋ยวดูกันเพลินๆไปก่อนนะคะ ว่า คุณป้าจะลงเอยด้วยแบบไหนดี ยังอนุรักษ์เขาไว้ก่อน ฟอร์มยังสวยอยู่เลยค่ะ แล้วกากมะพร้าว ส่วนผสมของก็มีกากมะพร้าวดิน มะพร้าวแช่หลายๆนานๆดิน แล้วก็แกบ 3และ ปุ๋ย คอกหรือปุ๋ย ขี้ไก่ ไม่แน่ใจเพราะใส่ หลายอย่าง เมื่อ นึกได้ว่าต้องใส่ปุ๋ย ตามต้นไม้ ค่ะ สูตร13ก็ใส่ค่ะ คอสโมนะคะ หวังว่า ตามคำแนะนำแล้ว เดี๋ยวเอาปุ๋ยมาใส่อีกครั้งหนึ่งนะคะอันนี้ก็ ฝากไว้ก่อน ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ จริงฟอร์มก็สวยอันนี้ใบเก่า แต่ส่วนตอนนี้ เดี๋ยวไปหาใหม่นะคะ นี่คือต้นที่สองค่ะ นี่เราก็ กิ่งที่สองที่เราแยกมา แล้วก็ มาปลูกใหม่นะคะ แยกได้ ดูสิว่า เราใส่ปุ๋ย ให้แล้วนะคะ นั้นเราก็ใส่ ดินค่ะ โรยให้สวยงาม นี่ค่ะ ดอก นิดหน่อย กดหน่อยนะคะเพื่อจะได้ต้นไม้ กดเบาๆนะคะ กดเบาๆ ก็หา จานรองมาใส่นะคะ ก็ขอแสงแดดสักนิดนึง เหลืออีกต้นหนึ่ง ลองดูนะคะ ถ้าเราตัดใบไป หรือแก้ปัญหาแล้วเขาจะงอกไหมนะคะ นี่ค่ะ ตัดให้ถึง รากนี้รากปม ก็จะหากระถางที่เล็กกว่านี้อีกแล้ว หรือแช่น้ำดี แช่น้ำให้งอกก่อน ลองสองวิธี อันนี้คือน้ำ ที่ใส่แจกันไว้ ลองดู ตายก็ได้ไม่ตายก็ได้นะคะ เพราะว่า มัน ไม่มีอะไรจะเสียแล้ว ก็ได้สองต้นนี้มานะคะ สองต้นและอีกกระถางหนึ่งก็ ที่ยังสมบูรณ์อยู่ไปล้างกระถาง <laughs> ให้เขาได้แดดได้นะคะปุ๋ย ใส่ปุ๋ยหน่อยละกัน อันนี้ค่ะ ยังไม่ได้
ใหม่
นี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าคงจะมีประโยชน์กับ ท่านผู้ชมทุกท่านบ้าง
ก็หนีบมือค่ะ
นะคะ
ต้องมาก
ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ
แล้วก็ ก
วันนี้คลิปนี้คุณป้าขอลาไปก่อนนะคะ
ลบดิน
พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ